เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยอยู่กับผมอนซ่า ตอนนี้อยู่เกม Rivals of Aether ไปเลย โอเค ถึงแม้ว่าผมจะ รีวิวมอดทุกตัวแล้วแต่ <laughs> ก็ใกล้แล้วล่ะ เดี๋ยวผมก็จะเอามาเพิ่มอีก งั้นนี่ก็คือ Block ทำไมต้องชื่อ Block ด้วยวะ <laughs> บล็อก Minecraft ทีนี้ก็มาดู skin อืม อืมหญ้าแห้ง อันนี้หิมะ อันนี้ เอ่มช่างมันเถอะ อันนี้จากนรก และไอ้ที่มันเป็นดาวนี่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันเปลี่ยนตรงไหน อันที่เป็นรูปปฏิทิน มันเปลี่ยนแต่ตรงสีผิวของหญ้ามัน เอออืม แต่ครั้งนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็น ทดลอง skill แต่ เอิ่ม ผมต้องเอา ต้องแบบให้เข้ากับธีม Minecraft หน่อย อืม อ่า อะ <laughs> สวัสดีครับ ผมคือ Block ผมมีชื่อว่า Block อืม ปึ๊บ เออ โอ้ กด X ก็เป็นหมู หมู หมู แล้วมันก็รัวๆอยู่นะ อืม <laughs> ผมเป็นบล็อก แต่กดชาร์จไม่ได้ ตัว A อืม เปิดไอ้เจ้าประตูอะไรเนี่ยเหรอ ตัว B อ๋อ ตัว ตัวอีหยังนี่ อืม แล้วถ้าโดดกับ A ว๊บอะไรวะ ปักเป้า Y กับ A เออ เมื่อกี้ผมพูดผิดไปอ่ะ ต้อง Y กับ A โอ้ อันนี้ Y กับ B วึบ ฮึบ เออ เข้าใจคิดนี่ ฮึบ อืม จากนั้นกดลงกับ X เฮ้ย ไม่เรียกสลามว่ะ ฮึบ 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 เสกได้เรื่อยๆปะเนี่ย คืออยากจะแบบเสกได้เรื่อยๆ อ๋อ ตรงแถบด้านล่างตรงเนี้ย แล้วถ้าลงกด A ล่ะ กดไฟ แล้วมันโดนปะ เอา อืม วิธีการติดไฟแบบเนี้ย ลงกับ B เฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ อ่า สงสัยผมกดโดดกับลง เออ Y ลงกับ B ใช่ปะ เออ หรือ A ก็ได้ อันนี้ไม่เกี่ยว เอา โดนได้ไงวะ จากนั้นมาดูการเคลื่อนที่ และการใช้ skill ปุ่ม เฮ้ย เข้าใจคิดนี่ เอิ่มเดี๋ยวนะ เออ ไม่ถึงว่ะ ไปแล้วก็ A ระเบิด อืม วิ่งไปกด B ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน ส่วนบล็อกก็กด เออ ไม่สิ เออ ก็กดบล็อก บล็อกก็กลายเป็น obsidian แล้วถ้าเว็บ เว็บ กระจก มีแค่เนี้ยเหรอ อ๋อ เฮ้ย อ๋อ กดขึ้นแล้วก็ B เปิง ขึ้นและ X โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแล้วกด A อ๋อ ยิงโป๊ะ แล้วก็ส่วนท่าของมัน ดอกไม้ จากนั้นก็ไปเริ่มที่ สู้จริงๆเลย อืม ไอ้ กด อืม เออ อุ๊สอ่าอ่าลืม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 ผมลืมผมลืม ลืมเปลี่ยนเวลา เออผมนี่ขี้ลืมจริงๆ ลืมอยู่ตรงนี้ตลอด อืม อืม อ่า สลามน้อย อืม อืมอืม อืม นี่แน่ อืม <laughs> อืม ทุบอืม นี่อีกทีใช่ไหม จบเร็วไปเป้า เหมือนว่ามันคงจะจบเร็วเกินไป เออ เอาล่ะ งั้นคลิปวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บาย